Bitkub Exchange ผ่านการรับรองมาตรฐาน SOC ทู Type ทู การันตีความปลอดภัย และความน่าเชื่อถือในระดับสากล SOC ทู Type ทู หรือ System and Organization Control ทู เป็นมาตรฐานการตรวจสอบด้านความปลอดภัยของระบบอย่างต่อเนื่องในระยะยาว แตกต่างจาก SOC ทู Type วัน ที่เป็นการตรวจสอบการออกแบบระบบว่ามีมาตรการการควบคุมความปลอดภัยครบหรือไม่ ในระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งทั้งสองมาตรฐานผ่านการรับรอง และออกโดยสถาบันผู้สอบบัญชีรับอนุญาตแห่งอเมริกา หรือ AICPA ใช้ประเมินหลักเกณฑ์สำคัญ ห้า ด้านได้แก่ ความปลอดภัยในการเข้าถึงระบบ ความพร้อมในการใช้งานของระบบ ความถูกต้องของการประมวลผลข้อมูล การปกป้องข้อมูลที่เป็นความลับ และการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งตอนนี้ Bitkub Exchange ผ่านการรับรอง SOC ทู Type ทู เป็นที่เรียบร้อย จึงตอกย้ำความมุ่งมั่นในการปกป้องข้อมูล และมอบประสบการณ์การใช้งานที่ปลอดภัยให้กับลูกค้าทุกคน เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bitkub dot com คริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้